บสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านพบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย อันเมื่อละวานนั่นเขาเจ้าเทพื้นเฮือนยายนะก็เฮาก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ เมื่อละวานเทนะหาพี่น้องมาเทให้พี่น้องเอ้ย อาการของเพิ่นก็ยังส่ำเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ยังบอกใครเลยยายเลยแล้วก็นอนอยู่เตียงเอาเตียงมาให้เรานอน อยู่ในตารางพี่น้อง ก็แบบนี้เลยเอาอันผ้าห่มขังลมเพราะว่าลมกันลมลมเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย หนาว เอาผ้าตั้งขังตอนนี้ก็ยังเศร้าๆพี่น้องอากาศ ท้องผ้ายามเศร้าๆพี่น้องเมื่อนี้สิลมสิหนาวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ลมวุ่นๆเลย โงนลมเด้อพี่น้องเอ้ยนะ ท้องผ้ายามเช้าพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
<laughs> น้องกิกิก็มานอนนี่พี่น้องเอ้ยนอนอยู่นี่ ปูสาดนอนเอาผ้าห่มปูนอนนี่แหละพี่น้อง พับในร้อยผ้าห่มนะร้อยเอ้ยพับลูก พับรถ สาวก็พับมันอยู่บนนอนพี่น้องเอ้ย เออเออป้ามาแล้ว พับหมอนแมนก็เก็บไปบ่อนเดียวกันเด้อลูก บ่ห่มแล้วถ้าป้าไว้แล้ว พาดขึ้น ผมปูเพ่ง <coughs> กี้กี้งัวเข้ามาได้เลยกี้เอ้ยไล่ออกเลยลูก
กลับมาหาพระเจ้า
ผู้เจ้าก็นอนโซ่อยู่พี่น้องเอ้ยงัวก็เข้ามาหอใน โอ้อาการของยายก็ยังบ่ส่ำเก่าพี่น้อง ยังบ่ได้ไข้ขึ้นจักดีเลย อาการของเพิ่นเนาะ ความเจ็บก็ยังเจ็บซ้ำเก่าพี่น้องเอ้ยจักเสร็จแนวใดแล้ว ทรมานหลาย เจ็บซ้ำเก่า เจ็บซ้ำเก่าจักแนวใดเสร็จแนวใดเลยพี่น้องเอ้ยบ่จักลาสิเฮ็ดแล้ว ทรมานหลาย เหนื่อยม้อย ยังบ่ได้รุดผ่อนจักดีเนาะแม่เนาะ โพดเลยว่ะ เนี่ยว่าเพิ่นยังบ่ได้รุดผ่อน <coughs> ว่าแต่หัวลมออกพี่น้องเอ้ยอายโลด มียุงเด้อ แต่ว่ายุงกินนางกี้เบิดคืนบ่จักบ่ได้กางมุ้งเลย หาพี่น้องเทให้พี่น้องเอ้ย ละวานเขาเจ้าเท เพราะว่าขึ้นเทิงเฮือนก็มันขึ้นยาก หัวกันไดก็สั่นสั่น ก็เลยเทแถวตาราง แล้วก็เลยเอาสาดมาปู เขาเจ้านอน แบบเขาเจ้ามาจอบ เขาเจ้ามาหยังก็สำบายเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มก็ไอไอ จักสิว่าแนวใดเอาโลดเดี๋ยวนี้ เจ้าบ่หนาวบ่แม่เอ้ย นอนกลางคืนน่ะ ดูเจ็บ เจ็บจนขบแข้วไว้พี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใดเด้ ยังส่ำเก่าพี่น้อง ว่าสิหลุดพ้นก็บ่ได้หลุด ยังส่ำเก่า แต่ว่ามันเป็นแผลอยู่ในเนาะ มันก็ยากแน่เนาะพี่น้อง <coughs> เป็นแผลภายใน ก็สิยากแน่ สิเฮ็ดแนวใดแล้วยาย เพิ่นบ่อยากเว้าบ่อยากปากเลยพี่น้องเด้อ เพิ่นเจ็บเพิ่นปวดนี่แหละ ความเจ็บความหยังก็ยังส่ำเก่าแหละพี่น้องเอ้ย จะสิเฮ็ดแนวใด ยังส่ำเก่า ยังบ่ได้ทุเลาเบาบางลงเลยเด้อ เดี๋ยวนี้นะเลือดก็ออกทางปากเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นไอเพิ่นหยังก็มีเลือดออกทางปากเพิ่น มีเลือดมีหยังออกเนาะ จักสิเฮ็ดแนวใดแหละ เมื่อคืนนี้จักได้นอนหรือบ่ พ่อน้องแก้มบุ๋มดอกมานอนนำพี่น้องเอ้ย พ่อน้องแก้มบุ๋มกับน้องกิกกี้ นอนนำเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิแนวใดแล้ว ความเจ็บความปวดทรมานส่ำเก่า <coughs> โอ้ย บ่แต่ลมออกก็อายโลด นอนก็เที่ยวลุกเที่ยวนอน เที่ยวลุกเที่ยวนอนพี่น้องเอ้ย เลือดนะออกทางดังนำพี่น้อง ทางปากทางดังนำ เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อาการของเพิ่นก็ยังบ่ได้ทุเลาลงเลย ยังส่ำเก่า เพิ่นบ่อยากเว้าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเจ็บเพิ่นปวดแล้วเพิ่นบ่อยากเว้าหยัง ก็บ่ตีเพิ่นละพี่น้องเอ้ย ความเจ็บความปวดเนาะ เฮาก็บ่ถามเพิ่นเฮาสิเว้าสู่พี่น้องฟังเอง ว่าเป็นแนวใดแนวใดอาการของยายเนาะ อาการของเพิ่นพี่น้อง ยังส่ำเก่ายังบ่ได้ไข้ยังบ่ได้หยังเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> ย่าเฒ่านั่งพิงไผปื๊ดโต ยามเช้าพี่น้องเอ้ยนั่งกอกมอกอยู่เพราะว่ามันลมมันหนาวเนี่ยพี่น้องเอ้ยหนาวเมื่อคืนนี่ หนาวแห้งบ่ย่าเจ้านะ
มันนมมันหนาวหนาวแห้ง
เออ หนาวแห้ง กองไผ่เพิ่นตื่นเช้ามาเพิ่นต้องมานั่งแบบนี้แหละ
มา ดังไฟผิงหนาว
จะซ่อนผมจักพื้นคืนนี่
สอง
สองพื้นยังหนาว หวาย
มัน
<coughs>
ลิ้นชิ้นนี้ลงมันใส่ตีน
โอ้บ่เฮือนเจ้ามันอยากล่มแบบนะ แบบเพื่อนเราเนี่ยพี่น้องล่มแบบมันโตนลงทาง พิงไผ่ยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย
มาใส่เสื้อแขนยาวนี่นะคะบ่ให้มันเย็นนะลูก มาไม่เอาเสื้อให้ มึงอย่าไปลิ้นดินไหน
หนาวแห้งแล้ว จนว่าสั่นบึนๆปื้อผู้เฒ่ากันแบบนี้แหละ
ลูกกิ๊กปาดคอมึงเด้อหันเด้อ
เท่าหนาว
เออ น่ะบ่
เออบ่ได้ผัน
นอนก็บ่ได้พัน
เออ
โอ้
บ่ได้ผัน
เจ
<coughs>
มอย่าลิ้นดินทราย
แล้วเพิ่นถาม
เออ
ตั้งแต่เรือนน้อย
วาดลงจะได้ลูกกิ๊ก
บ่ได้พันหยังเลย
บ่ได้พันยังเลยพันตั้งแต่มันโชว์แล้ว
เออพันมาได้ตอนน่ะ
ว่าที่พันนั้นนั่นนี่ก็บ่ได้พัน
อืม
เพิ่นถามเด้เจ้าบ่ได้พันเห็นเฮาบ่นายเพิ่นน่ะ
อืม
กูบ่ตัวกูบ่ได้พันที่จักงอด
อืม
แม่ก็บ่กอดบ่กินบ่จะนี่
อืม
ก็ต่อก็พันแหละเนาะ
อืม
อันนี้เพิ่นบ่พัน
อืม อืมเพิ่นเว้าความพันพี่น้องเพิ่น พัดแต่ลูกสาวโซยังบ่ได้พันหยังว่าซั่น
แต่ลูกสาวโชว์บ่ได้พันเห็นจักเทื่อบ่ได้พันอย่างนั้นอย่างนี้มันเองก็ถาม
เออ
เจ้าบ่ได้พันเห็นเฮาบ่นายบ่ เจ้าบ่กำเอาลูกเอาเต้าอันนี้ก็ดี
เออ อืม เจ้าคือบ่ผูกแขนเอาใหม่เนี่ยย่า
ผูกได้เด้
แล้วก็
ลงวานนี่ก็ผูกนี่ อีกที่ก็ผูกนี่นี่
เออ
มันก็บอกอย่าผูกแขนเฮาเด้อบ่นาย
เออ
ผูกแล้ว
เออ
เจ้าห้องเอาแล้วขวัญกลางคืน
เขาบ่จักเจ้าก็มาเนี่ยกว่า
เจ้าบ่ห้องเอาขวัญกลางคืน คนนอนรับสงัดบ่ถูก จะออกไปห้องยืนห้องเอาดูตารางนอก
ต้องออกไปห้องควรเนาะ
ได้ไฟ
กิ๊ก
ย่านขวัญมีผีผ่าน ห้องมา นี่อยู่ที่บ่อยู่ที่นี่ เจ้าขมองสมขวัญเรา
จับกระหม่อม
เจ้าผู้จัง
เฮ้อ ป้าเสียงหัวเพิ่นจะไป เป็นหยัง
ก็บ่ทันเกลียด
เออ
ฉันก็เห็นว่าคนนั่งนั่งขมอกขมุก คนลงนอนลงมันบ่มี นั่น หนังเขากระดูก
บ่ <coughs> ป้าพี่น้องเอ้ย ในซาละอีตาเด้ไปทางใดแหละเนาะ เฮาให้เพิ่นเอาลังกะสีอยู่เฮือนเฮามาตัดพี่น้องมาตัดขางลม พี่น้องเอ้ย
แพ้นั่นแพ้ยางนั่น แพ้เวียดนะนะเอามาขังตรงเยี่ยม
แพ้เวียดเนี่ยมันใหญ่ได้ จะมาปูนี่แหละ เออปูแล้วเอาสาดขึ้น ทั้งเทิงเฮือนก็มีขึ้นไปเอา เทิงเฮือนเรานี่
เทิงเฮือนเราเนาะ
เออ พี่น้องคลิปนี้ก็สิดำลาพาจากไปเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มนี่เด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปนะพี่น้องเอ้ยสบายดี